หน่อยถ้าเป็นแบบว่าอกองอกอายถ้าเป็นอายอับอายขายหน้าไม่กล้าเปิดตัวบอกเป็นเจเป็นผู้ชายผู้ชายจะมาตบตาฉันได้ไงยะเป็นแต๋วก็เป็นแต๋วนางนี่นางก๊อตอีแต๋วจีนเอด เอาฉันอายต่อให้ฉันนะยะเดินหาผู้ชายเป็นมาพันคนนะฉันก็รู้คนไหนเป็นเกย์คนไหนเป็นตุ๊ดคนไหนเป็นแต๋วเพราะว่าฉันมีเรดาร์
เรดาร์อยู่ไหนเจ๊หลิง
ก็อยู่นี่อ่ะ นี่หนึ่งหวันจะตบปากแหกเลย ฉันอุปมาอุปไมยะ
ก็นึกว่าเจ๊หลิงมีเรดาร์จริงๆอะสิ
แหมนางแต๋วเด็กจริงๆเลยนะ
นี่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 แหมทะเลาะอะไรกันยะสองคนหาสันติสุขกันไม่ได้เลยเหรอฮะทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลย
แหมคุณนายขา ใครจะไปสุขเหมือนลูกคุณนายล่ะจริงไหมจ๊ะ ดีดีมีลูกชายสองคนวันดีคืนดีข้างขึ้นเดือนหงาย มีลูกสาวโผล่ไปคน
เจ๊หลิง
ค่ะ
พูดอะไรอ่ะ นี่เธอหมายความว่ายังไงเธอหาว่าลูกชายฉันจะหาลูกสะใภ้ให้ฉันเหรอ
อันนี้ไม่ทราบไม่ใช่ไม่ทราบนะคะว่าจะเป็นลูกสะใภ้หรือลูกเขย
นี่เจ๊หลิง เจ๊หลิงพูดอะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลยฉันงงไปหมดแล้วเธอพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
อ่ะนึ่งหวานช่วยแหวแทนหน่อยเจ้
นะคะคุณนายแม่ขา
เอาคุณนายซิดดาวก่อนนะคะซิดดาวเดี๋ยวจะเป็นลมนะคะนั่งก่อนค่ะคุณนาย
นั่งก่อนค่ะ คุณนายแม่ขาคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะนางก๊อตนะคะเอ้ย
โอ้
น้องก๊อตนะคะอยู่ดีๆนะคะก็ไม่ทราบว่าผีอะไรเข้าสิงค่ะผันตัวเองมาชอบผู้ชายด้วยกันแล้วก็เปลี่ยนโฉมตัวเองให้เป็นสาวอย่างเจ๊หลิงอย่างนี้แหละค่ะ
บ้าเหรอนางหวานเจ๊หลิง ลูกชายฉันไม่มีวันที่จะเป็นสาวได้หรอก
ทำไมจะไม่ได้คะคุณนายขาแม่ก็เรานะคะสังเกตพฤติกรรมของนางน้องก๊อต นางก๊อตน้องก๊อตนะคะว่ามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป และสังเกตนะคุณนายค่ะมีพาผู้ชายอะมาพนอพนอจับคงจับแขนลากขึ้นไปบนห้องกลางวันแสก
ไม่มีทางไม่มีวัน no way ลูกชายฉันไม่มีทางที่จะเป็นตุ๊ดโดยเด็ดขาด
โห คุณนายแม่คะน่าสงสารจริงๆเลยนี่คงจะโดนนางก๊อตด้วยนะคะปิดหูปิดตาน้องก๊อต ปิดหูปิดตาแล้วก็เอาเรื่องผู้หญิงมาบังหน้าใช่ไหมคะ แกล้งบอกว่าอะไรนะควงผู้หญิงนี้ไปนอนในห้องแอบเอาไว้แล้วก็ควงมาเปิดเผยให้พวกเราเห็นเหมือนกับที่หลอกพวกเราอยู่กำลังตบตาคุณนายแม่อยู่ค่ะ
ใช่คุณนายค่ะที่สำคัญนะคะผู้หญิงคนนั้นไม่มีตัวตนแล้วก็มาโกหกพวกเราว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะกระโดดตึกลงมาฆ่าตัวตาย
ฮะ มีการกระโดดตึก ด้วยเหรอทำไมฉันไม่รู้เรื่องล่ะ
ใช่ค่ะคุณนายคะกระโดดตึกตายเลยแหละค่ะเพราะว่าพี่ยามหญิงเนี่ยนะคะเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนผีหลอก
นี่ โอ๊ยทำไมอ่ะทำไมมันถึงได้มีเรื่องประดังประเดเข้ามาแบบนี้ฉันไม่เข้าใจเลยโอ๊ยตายแล้ว
ยังไงก็แล้วแต่นะคะคุณนายแม่พี่ยามหญิงอ่ะยืนยันจริงๆว่าเขาโดนผีหลอก
นี่นางหวันเรื่องนั้นฉันไม่สนใจหรอกนางยามยงยามหญิงจะโดนผีหลงผีหลอกฉันไม่สนใจ แต่ฉันสนใจขนาดนี้ ว่าลูกชายฉันจะเป็นตุ๊ดได้ยังไง ฉันจะต้องไปสืบให้รู้ว่าลูกก้อนของฉันเป็นตุ๊ดจริงหรือเปล่า
โอ้คุณนายดูสิน่าสงสาร มันจะเป็นตุ๊ดได้ยังไงมันก็ชอบผู้ชายมันเป็นตุ๊ดอะสิ โอ้ร้อนอกร้อนใจทำไมคุณนายคะมีลูกเป็นตุ๊ดก็ดีไหมคะคุณนายเป็นฉันนะจับลูกแต่งหญิงไปได้รู้แล้วรู้รอดไปนะยะ
แต่แนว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 แต่แนวแต่แนวแต่แนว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 แต่แนวแต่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 
ทำไมมันไม่เปิดโทรศัพท์สักทีนะเนี่ย แล้วอย่างนี้จะรู้ได้ไงว่าหลิวหายไปไหนเนี่ย ไอ้เบนนะมีโทรศัพท์ก็ไม่เปิด
ลูกก๊อต ลูกก๊อตจ๋ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ละจ๊ะ
นั่งโทรศัพท์อะครับ
ลูกก๊อต ลูกโทรหาผู้หญิงหรือผู้ชายจ๊ะ
ผู้ชายครับ
โทรหาผู้ชาย
เป็นอะไรอะครับคุณแม่
ก็ใครๆเขาเมากันว่าลูกก๊อตน่ะกลายเป็นตุ๊ดไปแล้วจริงเหรอลูก
ใครเมาส์ว่าเป็นตุ๊ดอะครับ
ก็นางเจนหลิงน่ะสิลูกมันบอกว่าตอนเนี้ยลูกก๊อตน่ะพาผู้ชายเนี่ย มาง้องอนอยู่ที่ในห้องและเอาผู้หญิงมาแอบซ่อนไว้เรื่องมันเป็นยังไงเล่าให้แม่ฟังสิลูก
ความจริงก็คืออย่างนี้ครับ คือ เบนนะครับ กับหลิวเนี่ยเขาเป็นเพื่อนผมเพิ่งกลับมาจากอเมริกานะครับ แล้วทีนี้เขาชิงสุกก่อนหามครับแม่ หลิวก็เลยท้องนะครับ แล้วทีนี้ หลิวท้องไอ้เบนก็ไม่รับผิดชอบ หลิวเขาไม่กล้ากลับบ้านนะครับก็เลยมาอยู่กับผมนะครับ
เหรอและไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าลูกก๊อตน่ะ ง้องอนผู้ชายน่ะ แล้วมันเป็นยังไงอะลูกว่าไง
ก็เบนนี่แหละครับคุณแม่
เหรอ
เพื่อนผมนี่แหละครับ
อ๋อแล้วก็เลยนางหลิวเนี่ยก็เลยฮอตกระโดดตึกตายใช่ไหมลูก
ใช่แล้วครับคุณแม่
ตาย มีคนกระโดดตึกตายแล้วทำไมไม่มีใครบอกแม่เลยสักคนเดียว
หลิวน่าจะตายหรือไม่ตายก็ไม่รู้นะครับคุณแม่เพราะว่าพวกเราที่ขึ้นไปบนดาดฟ้านะครับ ลงมาก็ไม่เจอศพเขานะครับ
อ้าวแล้วที่นางยางหญิงมันเจอผีล่ะลูก
ชาวบ้านเขาก็เล่าลือไปว่า หลิวว่าตายแล้วครับ และทีนี้จะเป็นผีมาหลอกยามหญิง เรื่องก็เลยยุ่งไปกันใหญ่ และทีนี้เนี่ย ผมก็เลยต้องตามหาตัวในเบนเนี่ยกับหลิวให้ได้ครับ
อ่ะงั้นแม่จะลองเชื่อหนูดูสักครั้งหนึ่งนะอย่าโกหกแม่นะต้องพูดความจริงกับแม่นะ แล้วลูกต้องสัญญากับแม่นะ ลูกเป็นตุ๊ดจริงหรือเปล่า
บอกไงผมไม่ได้เป็นนะครับคุณแม่ เอางี้ดีกว่าคุณแม่ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ผมแล้วกัน แต่ว่าคุณแม่ครับตอนนี้ที่ตึกสามของเราอะ เขาเล่าลือถึงเรื่องผีนะครับเราจะทำยังไงกันดีครับ
นั่นน่ะสิ โอ๊ย ทำไม นะว่าทำไมมีแต่เรื่องอยู่ในตึกสามอยู่ตลอดเวลาแม่เนี่ยเบื่อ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 อยากจะขายมันทิ้งแล้ว